ตอนนี้กำลังมากันที่หัวชาน Walking Street อุ๊ย อุ๊ย ว้าวสวรรค์จะชัดแต่ต้องมีเงินด้วยนะ การที่เราอยากอยู่ในสวรรค์เนี้ย สวรรค์เนี้ย ไม่ต้องไปแล้วไม่อร่อย วาฟเฟิลก็คือแป้งหนักๆ แล้วก็มาแบบ4ชิ้นจุกมาก เช้าวันใหม่อีกแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังมากันที่หัวชาน Walking Street ก็จะเป็นมุมศิลปะมาจากบ้านประมาณ3สถานีจากซีเหมินนะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ทุกคน อันนี้เรามาวันอาทิตย์นะ ก็เลยคิดว่า น่าจะมีกิจกรรม เริ่มเห็นของกินแล้วค่ะ เล่นกิจกรรมทำขวดให้ตั้งตรง ซึ่งก็เป็นคนไม่มีความสามารถที่จะสามารถทำสิ่งนั้นได้ ก็อาจจะเหมือนเวลาบ้านเราจัดงานพวกศิลปะตรงแบบแวร์เฮาส์30อะไรอย่างนี้เนาะ ที่แบบว่ามี งานหลากหลาย มีแบบชิมชา มีกิจกรรมให้คนมาเดินเล่นกันค่ะ บรรยากาศข้างหลังก็เหมือนจะเป็นงานเกษตรแฟร์เบาๆนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นการแบบโปรโมทสินค้า โปรโมทผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะที่เป็นน่าสนใจที่อยากแนะนำให้กับคนที่มาเที่ยวเล่นที่นี่ เหมือนเป็นชาวเผ่าหรือว่าเป็นสวนออร์แกนิกอะไรอย่างนี้ของตัวเองด้วย ถึงแล้วค่ะ หัวชานครีเอทีฟพาร์ค ใหญ่โตมโหระทึก แล้วก็ข้อดีก็คืออยู่ติดถนนใหญ่เลย จุดแรกก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ เข้าไปดูข้างในกันนะ อุ๊ย อุ๊ย บรรยากาศภายในร้านของที่ระลึกมีนักออกแบบมาออกแบบนะคะ มีดีไซน์มีตั้งแต่ราคาแบบย่อมเยาวไปจนถึงราคาสูง แบบว่าน่าซื้อน่าใช้สวยงามแล้วก็มีประโยชน์จริงๆค่ะ หัวชานครีเอทีฟพาร์ค 1914
CHAYA's Weekend ต้องขอโทษทุกคนอีกแล้ว ไม่มีปัญหาอีกแล้วค่ะ เสียงก็จะไม่ตรงกับปากนะคะ ต้องขอโทษด้วย อย่างที่ทุกคนเห็นภาพบรรยากาศตอนนี้ก็คือเป็นสถานที่อันกว้างใหญ่ ซึ่งส่วนมากวันหยุดเขาจะพาลูกๆ ใครที่มีครอบครัวก็จะพาลูกๆ พาสัตว์เลี้ยงมาเดินเที่ยวเล่นที่นี่นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเหมาะมากๆ คิดว่าทุกคนน่าจะได้รูปสวยๆ วิวดีๆ แสงดีๆ จากที่นี่ไปนะ ในนี้มีกิจกรรมหลากหลายมากเลย ก็ถ้าใครมาที่ไทเป ก็ขอให้แวะมาตรงนี้กันได้นะจ๊ะ ทุกคนภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้เหมือนภาพตัดต่อปะ ถามว่าทำไปเพื่ออะไร CHAYA's Weekend ก็ไม่รู้ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบนะจ๊ะ ข้างหลังที่ทุกคนเห็นอยู่นั้นก็จะมีโรงภาพยนตร์เนี่ยนะคะ สำหรับฉายหนังเก่าหนังคลาสสิก ถ้าใครมีเวลามาดูได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีซับภาษาอังกฤษให้หรือเปล่า แล้วก็จริงๆข้างในก็จะมีขายของที่ระลึกนะคะ เป็นพื้นที่ขายหนังเก่า ก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้เลยค่ะ
เดินมาถึงจุดหนึ่งนะคะ เป็นเหมือนร้านขายของเล่นหรือว่า designer toy เป็นแหล่งรวมตุ๊กตา เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะคะ โมเดลต่างๆในร้านประมาณ 95% นะคะ ก็จะเป็นโมเดลที่ทำจากไม้ ใครชอบศิลปะที่มาจากไม้ก็แนะนำเลย ที่นี่มีคนพาน้องหมามาเดินเล่นเยอะมากเลยนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เราก็จะย้ายที่จากตรงนี้แล้วนะคะ แถวแถวนี้ได้รับคำแนะนำมาว่าจะมีห้างชื่อซินเทคห้างที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ figure มีบางช่วงบางตอนที่ไม่ได้ใส่ไมค์ด้วยอาจจะต้องพากทับไปต้องขอโทษคุณผู้ชมของ Chaya's Weekend มากๆนะคะเป็นความหละหลวมของเราเอง เสียใจเลยอ่ะ ถึงตึกซิงเทรนนะคะซิงเทรนถึงแล้วค่ะบรรยากาศหน้าตึกอยากจะเข้าไปดูกันบ้านเมืองที่นี่ภาพรวมก็ถือว่าสะอาดเรียบร้อยนะคะวันเสาร์อาทิตย์ในทุกๆที่ที่เราไปมีกิจกรรมหมดเลยตรงนี้ก็น่าจะมีแต่คอนเสิร์ตตอนเย็นเหมือนกันมาเที่ยวแบบครบรสเข้าห้างเร็ว เทอริยากิ chicken choc rice เชียร์ได้อาหารแล้วค่ะบรรยากาศร้าน สิ่งแรกที่เห็นสำหรับการเปิดประตูห้างมาก็คือชั้นอาหารที่เป็น food court นะคะอยู่ชั้นใต้ดินของห้างคือถ้าเข้ามาประตูเดียวกันคิดว่าทุกคนน่าจะหาเจอแต่ว่าถ้าทุกคนหาไม่เจอก็คืออยู่ชั้นใต้ดินค่ะอาหารราคาโอเคไม่แรงมากเซตอาหารที่เราสั่งไปมูลค่า178ไต้หวันดอลลาร์นะก็ตีเป็นเงินไทยก็อาจจะ180 บาท185 บาทเพราะว่าช่วงนี้ค่าเงินไต้หวันมันขึ้นอันนี้เป็นเซตอะไรนะคะ
Fried chicken red อะไรอะสักอย่าง
ว้าวเป็นชุดไก่เทริยากิก็คือร้านนี้จะให้น้ำด้วยนะคะแต่ว่าถ้าได้น้ำซุปก็จะไม่ได้น้ำดื่มดังนั้นเราก็เลือกน้ำซุปเพราะเราเอาน้ำดื่มมาจากบ้าน ไก่เทริยากินะกินสุดๆแต่ทุกคนชุ่มฉ่ำมากร้อนจี ร้อนมาก กูดกูดกูดดีมากดีมากมีเต้าหู้พะโล้ให้ด้วย เต้าหู้แน่นมากอ่ะเนื้อแน่นอ่ะ หลังจากกินอิ่มก็ถึงเวลาเดินย่อยแล้วนะคะชั้นที่เราจะไปก็คือชั้นที่ 6 และ 7 ชั้นที่ 6 จะเป็น Anime Figure and Collection แล้วก็ Game Toy ส่วนชั้นที่ 7 แล้วก็จะมีคาเฟ่อนิเมะด้วย เมื่อกี้กินข้าวหมดแบบหมดเลยอะหมดแบบสุดๆ ถึงชั้น 6 แล้ว เริ่มต้นด้วยการมีคุณแบทแมนกับคุณซูเปอร์แมนมาต้อนรับนะคะ
ร้านนี้น่าจะเป็นสวรรค์ของคนที่รักการสะสม figure นะคะ น่าจะเป็นอันที่เป็นได้ลิขสิทธิ์จริงๆอ่ะ คือเราเป็นคนที่ไม่ได้รู้เรื่องเรื่องนี้ แต่เท่าที่ดูก็คืองานร้านนี้คมมาก สวยมาก ก็จะมี Harry Potter Universal Studio Disney เลิศมากเลยอ่ะ โอ้ยมีเจไดด้วย เจไดน้อย ไม่ใช่เจไดสิ อันนี้คืออะไร Stormtrooper ใช่ไหม อ้าว สวรรค์ชัดๆแต่ต้องมีเงินด้วยนะ การที่เราอยากอยู่ในสวรรค์เนี้ย สวรรค์เนี้ย <laughs> ราคาไม่ใช่ราคาของเล่นนะ นี่ใครชอบกอซิลล่าตัวเบลเลอร์ 64,500 ไต้หวันดอลลาร์นะคะ นี่ร้านที่เราเข้ามาก็คืออยู่ชั้น 6 นะคะ เขาว่ากันว่า figure ที่ไต้หวันราคาถูกกว่าไทยเยอะมากว้าวไม่เคยเห็นรุ่นนี้เลยอ่ะ อันนี้คือ The Hulk ตัวสีเขียว นี่อันนี้ใครเป็นสาวกแบบิก อันนี้ชื่อร้าน Hobby Toy ค่ะ อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ กระต่ายขี้โมโหเหรอ น่ารักสุดๆ น่ารักมาก มีใครรู้จักประวัติคุณกระต่ายอันนี้ปะโคตรน่ารักเลยค่ะ ชื่อว่ามันเดบรูชเป็นเหมือนแบบพนักงานออฟฟิศกระต่ายที่แบบว่า <laughs> ห่อเหี่ยวกับชีวิต น่ารักมาก ขึ้นมาอยู่ชั้น 7 แล้วค่ะ ชั้น 7 จะของน้อย figure จะน้อยกว่าชั้น 6 แต่ว่าก็จะมีเป็นพวกแอนิเมะ แล้วก็มีเป็นกระเป๋าที่เป็นการ์ตูนแทนนะคะ แล้วเราก็เจอสิ่งนี้ เป็น figure ที่ตัวใหญ่มาก คือเราก็ไม่ได้เป็นสายการ์ตูนจริงๆ ก็คือไม่รู้แต่ว่างานสวยสวยแบบใส่ชุดคนจริง สำหรับคนที่เป็นสาวก Toy Story เหมือนมาก งานดีมาก วันนี้ก็เป็นการมาเดินดูของเล่น ที่ได้แค่เดินจริงๆ เดินผ่านไปเลย เพราะว่า ไม่มีเงินซื้อเลยแพงมากๆ เป็นของเล่นที่ไม่ใช่ของเล่นสำหรับเด็กนะ มันสำหรับของสะสมชอบมากอ่ะ ขนาดไม่ได้เป็นสาวกยังรู้สึกว่าฉันต้องได้อะไรกลับไปสักอันนึงนะ เอาจริงๆ สักอย่างมันต้องได้แหละ
หลังจากที่เดินมาสักพักเราก็มาเจอยี่ห้อ Pop Mart นะคะสำตอนเพราะว่าตอนนี้มันกำลังฮิตมากๆเนอะเนื่องจากว่าราคามันไม่ได้สูงมาก แต่มันก็จะมีคนเอาไปปั่นราคาแรงๆ ที่นี่ก็อยู่ที่กล่องละประมาณ 370 ไต้หวันดอลลาร์ ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงเพราะไม่เคยซื้อ คือจริงๆมีหลายอัน คือมันมีมอลลี่อ่ะ อยู่ที่ 370 แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีก มีอันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้อยู่ที่ 330 Princess Collection แบบนี้สำหรับคนที่ชอบ สรุปว่าไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ เนื่องจากว่ากลัวการเริ่มต้น ถ้าเริ่มนับหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวจะหยุดไม่ได้ก็เลยจะต้องยั้งตัวเองไว้ตั้งแต่วันนี้ว่าเราจะไม่เริ่ม310ตัว 3,000 เราก็จะต้องหักห้ามใจตัวเองนะคะขณะนี้ก็นั่งรถไฟหาที่เที่ยวนะคะย้ายสถานีสองรอบที่เรามาอันนี้น่าจะวันที่5ที่6แล้วอะใช้ค่ารถไฟยังไม่ถึง600 บาท ถือว่าสะดวกมาก ถึงแล้วซงชาน station ทางออก4ค่ะทุกคน แหล่งของ hip hip แหล่งยอดฮิตตอนนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย เราเห็นวัยรุ่นไต้หวันสักทีนะ อยู่ที่นี่จริงๆมีแต่ผู้สูงอายุว่าเราเห็นแบบวัยรุ่นเยอะมาก คือไม่รู้ว่าแบบเด็กม.ปลายกับเด็กมหาลัยเขาแต่งตัวเหมือนกันหรือเปล่า แต่มันแยกไม่ออก แล้วก็ที่นี่คิดว่าฮาโลวีนเขาจะอยู่ฮิตมากจริงๆเพราะเห็นคนเตรียมของฮาโลวีนเยอะมากค่ะ เสื้อผ้าที่นี่ร้าน Air Space แบบสาขาเยอะมาก เยอะมาก น่าจะฮิตโอ้ตกใจ มีทั้ง plus size แล้วก็แบบผู้หญิงทั่วๆไปนะ ราคาไม่แรงมากก็มาหาดูกันได้จ้ะ วัยรุ่นไต้หวันเขามาอยู่กันตรงนี้นี่เอง ก็จริงๆตรงนี้ก็เหมือนตรงยอนนำแหละ ยอนนำมันจะอยู่ข้างๆฮงแด แต่มันจะไม่พลุกพล่านเท่า แต่เมื่อกี้ก็ดูพลุกพล่านอยู่นะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาซอกแซกแล้ว เดี๋ยวว่าจะเดินหาร้านนั่งซะหน่อย แต่ที่นี่ก็จะมีร้านฮิตๆร้านฮิตก็คือคนจะเยอะมาก ร้านนี้คือร้านโซมะ Tea and Mocktail นะคะ มันเยอะเวอร์ คือมีความย้อนแย้งนิดนึง ฝั่งนี้จะประกอบไปด้วยร้านชิคๆส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่า บ้านช่องตึกราม ร้านนี้คนเยอะ Iris Garden ร้านเสื้อผ้า ถ้าในเมื่อคนจะเยอะแล้ว เราเป็นคนไทยเราต้องทำอะไรคะ มุงสิ มุง ราคาก็แล้วแต่แบบนะคะ อยู่ที่ 400 ขึ้นไป ทุกๆคนน่าจะชอบกัน มีหลากหลายแบบ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าสาวหวาน แล้วก็เริ่มเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวแล้วนะ อันนี้ก็ Air Space อีกแล้ว Air Space Plus เนี่ยเขามีหลายสาขามาก เข้าไปดูซะหน่อย เขาไม่ได้เรียกว่าเสื้อคนอ้วนเนาะเขาเรียกว่า plus size ซึ่งแบบน่ารักมากๆ ที่ตรงซีเหมือนติงมี เราก็เข้าไปดูมาแล้วรอบหนึ่งและที่นี่ก็มีอีก แต่ที่นี่ของดูแบบสดใสใช้ไรกว่า ก็คือจะเป็นคนแบบหุ่นอวบๆแต่งตัวจัดๆแต่งตัวนั้นน่ารักน่ารักใครผ่านเข้ามาก็ Air Space Plus นะคะ ที่นี่ก็ร้านสวยงามมากมายก็คนเยอะมากมาย แต่ก็คือเสื้อผ้าราคาค่อนข้างสูงนะคะ พวกที่เป็นแบบร้านสวยๆ ที่นี่น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบ cafe hopping แล้วของที่นี่ก็จะมีความเก๋มากกว่าตรงซีเหมือนติงอย่างมากอย่างแรง ราคาสูงกว่าก็ได้ของสวยกว่านะคะ เวลามาเที่ยวเล่นก็แนะนำว่าให้ทุกคนเดินเล่นตามตรอกซอกซอยเล็กๆ แยกนู้นแยกนี้นะคะ จะได้แบบว่า หาร้านใหม่ๆเจออะไรเงี้ย เราอาจจะเป็นคนแรกที่เปิดทริปก็ได้ เดินเจอพื้นที่ของเดอะเกลนแกรนนะคะ แต่เดาว่ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ <laughs> แอลกอฮอล์ขาย แล้วก็มีโรงหนังเล็กๆด้วยหรูหราหมาเห่ามาก เป็นแบบบ้านสไตล์ยุโรป ตรงนี้น่าจะเป็นถนนแบบไฮโซนะ เพราะว่าเริ่มมีแบรนด์เนมแล้วแบรนด์เนมที่เป็น high-end brand อะเพราะปกติแบบ เดินมาไม่เจอตอนนี้เจอหลุยส์วิกตองแล้วหนึ่ง คิดว่าเหมือนซองซูมากกว่ายอนนำซองซูดง ถ้าใครชอบแนวแบบว่า ไม่ใช่ซองซูด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกคนเนี่ยผู้บททุกที่เนี่ยเกาหลีแล้ว ที่อยู่ติดกับไออีแทวอนอะจำชื่อไม่ได้อะใครรู้บอกหน่อย คนอย่างเยอะเลยทุกคน ก็อยู่ในร้าน R9 Cafe นะคะ เป็นร้านคาเฟ่ที่ใหญ่มากจริงๆ มีทั้งอาหาร เครื่องดื่มขนมครบครัน ก็เลยมานั่งในนี้ เพราะว่าเนื่องจากว่าอยากเข้าห้องน้ำมาก แล้วก็ที่นี่ค่อนข้างโอเค ก็ได้โตเร็วข้างบนค่ะ ส่วนใหญ่ร้านที่เป็นร้านคาเฟ่จะบังคับให้สั่งขั้นต่ำอย่างน้อยน้ำคนละ1แก้วนะ และถ้าจะสั่งอะไรเพิ่มก็ค่อยๆสั่งไปค่ะในร้านสวยงามตามท้องเรื่อง ร้านใหญ่โตราคาก็ราคาแรงเหมือนกันน้ำแก้วละประมาณ150 บาท อาหารก็จานละประมาณ300 บาท โอเคแหละ เพราะว่าที่นี่เขาให้จานค่อนข้างใหญ่อะ
ขนมและน้ำของเรามาแล้วนะจ๊ะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ250 บาท ตอนนี้สภาพก็คืองุนงงมาก ส้อมมาเป็นส้อมขนาดยักษ์สำหรับกินขนมหวาน ช้อนขนาดยักษ์ อยู่ในความงุนงงอย่างขั้นสูงสุด แต่ก็จะต้องกินต่อไปนะคะ ไอศครีมหวาน ถนนนี้ก็ค่อนข้างคึกคักนะคะ มีสวนสาธารณะ มีโรงแรม มีที่พัก มีร้านขายหนังสือ มีเสื้อวินเทจ ถ้าใครชอบแนวแบบชิลๆ วัยรุ่นหน่อย hip ๆ ก็แนะนำย่านนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้จงซานจะเป็นแนววัยรุ่น ถ้าถามว่ามีเวลามาตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ามันจะมีฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นเหมือนแบบว่าแบรนด์ local ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบรนด์เนมนะ แต่ว่าฝั่งแบรนด์เนมไม่ได้เดินนะคะ ก็มาเที่ยวแถวนี้ได้มีทุกอย่างครบครัน ร้าน hip ๆเต็มไปหมดจริงๆทุกคน แนะนำว่าถ้าเห็นร้านนั้นใช่ป่ะมันจะมีซอยให้เดินซอยซ้ายมือ พอเดินออกมาทะลุแล้วมี 2-3 ร้านน่ารักเลย แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยค่ะ ร้านน่ารักมากจริงโอ้ ที่นี่ก็มี Paper Plane นะ แต่ Paper Plane ที่นี่เป็นร้านตัดผม จากที่เราเดินตรงรถไฟฟ้าเมื่อกี้ค่ะ ตอนแรกบอกให้เลี้ยวซ้าย อันนั้นน่าจะเป็นมุมแบบ outdoor เป็นคาเฟ่เยอะๆ ไม่มีห้าง แต่ว่าถ้าเราเดินตรงขึ้นมาจากทางออกเลยจะเป็นห้างแบบ4มุมเลยนะ ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยว่าอยากไปไหนทำอะไรใดๆนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างหน้า ที่ออกมาจากรถไฟนะคะ ก็คือตรงแยกมันจะแบบยิ่งใหญ่เบอร์นี้เลยนะทุกคน ทุกหัวมุมห้าง เนี่ยตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นกำลังหมุนอยู่ทุกอย่างคือห้างนะคะ ก็ถ้าใครชอบช็อป แล้วไม่ได้อยากพักซีเหมินติง ตรงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ ไม่สามารถเจาะให้ได้จริงๆมันใหญ่มาก กลับมาอีกแล้วกับหยงคังสตรีทเหมือนที่บอกว่าวันแรกเรามาแล้วตอนคืนเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจก็เลยอยากกลับมาใหม่แต่พอมาวันที่2ฝนตกส่วนวันนี้ฝนไม่ตกแล้ว ก็คิดว่าน่าจะเก็บบรรยากาศได้ดีขึ้นเป็นที่ที่แบบ เคยมากันครั้งแรกทั้งสองคนเลย ก็เลยอยากรู้ว่ามันมีอะไร แล้วเราก็จะได้
ไม่ต้องมาอีกต่อไป ไม่ต้องมาอีกต่อไป สำหรับสถานที่ตรงนี้นะ คือว่าตอนที่เรามา2ครั้งแรกออกจากรถไฟฟ้าแล้วเราแบบเลี้ยวขวาแยกแรกเลยอะลองมาข้ามถนนแล้วมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งซะหน่อยสิฝั่งนี้เข้ามาแล้วดูแบบสงบมีร้านเหมือนบ้านเราร้านจิปาถะเหมือนแบบร้าน20 บาทฝั่งนี้ดูไม่มีอะไรเดี๋ยวจะข้ามกลับไปฝั่งเดิมดีกว่า <laughs> ก็พามาเยี่ยมชม ร้านขนมร้านนี้คนเยอะมากร้านสีเหลืองจริงๆแล้วถ้าแนะนำมาเที่ยวไต้หวันมา5วันก็พอนะคะแต่ว่าเส้นเนี้ยนักท่องเที่ยวชาวไทยยังไม่เยอะนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ยินเสียงคนไทยเลยวันนี้คนก็จะคึกคักทุกที่เลย เนื่องจากว่าเป็นวันอาทิตย์
ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ซีเหมือนติงแล้วนะคะ มาทานอาหารเย็นที่ร้านพาสต้าเฮาส์สำหรับคนที่เบื่ออาหารจีนแล้วเราก็หา option มาให้นะคะ ร้านนี้เขาจะขายเป็นชุดพาสต้า ซุป และน้ำ ราคาจะอยู่ที่ 290 ถึง 300 ต้นๆ ไต้หวันดอลลาร์นะคะ ก็มาตามกันได้ รสชาติดีราคาดีค่ะ เป็นร้านเล็กๆ อบอุ่นอบอุ่นเลยมาสะดวก ก็ลอง search หามากันนะคะ
ฮัลโหลทุกคน ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนหลังจากที่หลับไปแล้วตอนประมาณ3ทุ่ม แล้วก็ตื่นมาเที่ยงคืนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยกินอะไรหน้าบ้านเลย ก็เลยเดินลงไปซื้อมันจะเป็นร้านมันอบใส่ชีสใส่ไส้มากมาย ซื้อขึ้นมากินบนห้อง เที่ยงคืน10นาที แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดกินได้เลย โอ้ว้าว นี่ชีสเต็มเต็มคำเห็นไหม มันอบทอด1ลูก แล้วก็ราดซอสสลัด น่าจะเป็นกุนเชียงไก่ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นๆเลย กล่องนี้มูลค่าประมาณเกือบ100บาท 90 ไต้หวันดอลลาร์ เรามาชิมกันเถิดเถิดเถิด เที่ยงคืนอ่ะ ร้านก็เปิดกันแบบสู้ตายมาก ทุกคนว่าเรากินสิ่งนี้ไปเราจะนอนหลับไหม เลิศนะ น้องหลิวก็คือป่วย แล้วอีนี่ก็คือลงไปซื้อน้ำเปรี้ยวๆให้จะได้แบบไม่เลี่ยน แล้วก็เลยได้อันเนี้ยมาของแถมของการเดินไป ตอนแรกก็จริงๆนั่งคิดว่า เอ๊ะ เราอยากได้สิ่งนี้ตั้งแต่นานแล้ว แต่เราก็ อดทนอดกลั้น แต่ก็ซะหน่อย ซะหน่อย ที่สุดอะ อาหารก็มีประโยชน์อยู่นะ มีผักด้วย ทุกอย่างเขาจะตักอย่างละช้อนนะคะ ผัก1ช้อน ข้าวโพด1ช้อน แฮมเกือบ1ช้อน แฮมแบบเส้นๆมันเกือบ1ช้อนอะไรเงี้ย มีไข่ต้มให้ครึ่งฟอง มันดีเพราะว่ากินตอนอุ่นๆเนี่ยแหละ ถ้ามาที่นี่ก็ลองเดินหากันดูนะคะ มันมีเจ้าเดียวที่ขายแบบนี้ตรงนี้นะ ไปละฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วทุกคน
สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอ CHAYA's Weekend เป็นครั้งแรก รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าเขียนความคิดเห็นมาให้กันด้วยก็ได้ CHAYA's Weekend จะเข้าไปอ่านแล้วก็ตอบทุกคนเลยนะคะ ส่วนใครที่ติดตามกันอยู่แล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ ส่วนวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุข นอนหลับฝันดี หรือว่าถ้าวันนี้ดูระหว่างทำงานก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ไปละทุกคน แล้วเจอกันใหม่จ้า